อ่าสวัสดีครับนี่ผมพุทธครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะฮะอ่ากันยาสองห้าหกเจ็ดวันนี้ก็ มาเที่ยวสวนโอนะฮะมาดูการเปลี่ยนแปลงที่อ่าโอได้เอาแนวทางเรามาทำปรับกันนะที่คุยกันก็ก็เป็นแนวทางการทำปุ๋ย ทำเองใช้ฮะตัวตัวแร่ภูเขาไฟอเมทิสนี่ฮะที่ อ่ามาใช้หมักเป็นปุ๋ยที่เราทำเนี่ยฮะแล้วก็ โอทำมาก็เนี่ยฮะสวนผมก็ประมาณนี้สวนโอก็ประมาณนี้นี่ฮะหลายๆต้นอันนี้เป็นมูซันคิง นี่ฮะมูซันคิงก็ใบ ออกมาอย่างนี้เลยนี่ฮะ ปีนี้ก็มาดูว่าผลผลิตจะประมาณไหนนี่ฮะ เนี่ยดูว่าใบออกอย่างนี้หมดเลย นี่ฮะ นี่ก็ฟื้นเนี่ยต้นเล็กที่ปลูกของโอก็ฟื้นหมดแล้วอันนี้จะเป็นที่โอทำอยู่ก็เป็นถังหมักถังอะไรอยู่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวให้ดูสภาพสวนของ รอบนี้ด้วยนี่ว่ามันผิดตาไปขนาดไหนเนี่ยฝนก็ครึมๆอยู่นี่ นี่มูอันนี้ต้นนี้มันเคยป่วยไม่ใช่ต้นนะ
อ๋อตัวนี้ไม่ป่วย
ต้นไหนที่ป่วย
นี่ตัวนี้
อ๋อ นี่ต้นนี้ต้นนี้ก็ป่วยที่ป่วยแล้วก็
จะมีลูกนะ
อ่ามีลูกแต่ไม่ตายนะยังอยู่ <laughs> แล้วก็เนี่ยมีการรัดใบออกมาแล้วเนี่ยใบเก่าก็สภาพประมาณนี้แล้วก็ใช้เวลาเนี่ยก็มีการรัดใบอาจจะเล็กอยู่ถ้าอาหารน้อยอยู่ แต่ว่านี่ฮะที่ทำแผลทำอะไรแล้วก็ นี่ใช้ทาอย่างเดียวใช่ไหม
เออทา
ฝังเคยฝังเข็มป่ะ
ไม่ไม่เคย
ไม่เคยนี่ฮะก็ใช้ตัว พวกกลุ่มยาลาเนี่ยมาทามิกทาฮะแล้วก็ สภาพต้นก็เนี่ยโอเคเลยดูโครงสร้าง อันนี้มูซันคิงนี่ฮะอันนี้ก็มูซันคิง มาดูใบของมูซันคิงเนี่ยโห ตอนแรก นี่ดูใบชุดนี้อันนี้ใบเท่าไหร่ละ ใบสอง
สอง
ใบสองแต่มันก็เนี่ยตึบเลยเนี่ยแล้วก็ใบสามก็เดี๋ยวรอ ชุดนี้แก่นี่ก็จะออกใบชุดหนึ่งแล้วก็จะทำสารใช่ป่ะ
ทำทำ
อ่าชุดนี้ทำสารแล้วเดี๋ยวดูว่าว่าจะประมาณไหนดูผู้ เห็นไหมฟาร์มดูอันนี้ใช้ตัวสูตรสามที่เราหมักปุ๋ย เอ่อไว้เจ็ดวันเนี่ยฮะที่เอามาพ่นนะตอนนี้จะเป็นสูตรอะไรอยู่ ยี่ห้า
เป็น
แปดยี่สี่แล้วป่ะ
ใช่ใช่
อ่าอันนี้พ่นไปกี่ครั้งแล้วแปดยี่สี่
เป็นสูตรเสมอก่อนแล้วแปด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 ยี่สี่กำลังทำอยู่
อ๋อสูตรเสมอ อ๋อยังไม่ได้ใช้อันนี้ยังเป็นเสมออยู่
แต่เราให้ทางดินไปแล้ว
อ๋อแต่ให้ทางดินไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะมาทางใบ
ต้องเบรกใบหน่อยเออต้องเบรก
อ่าทางใบจะมาเบรกให้ใบมันแก่เร็วแล้วก็จะสะสมท้องกิ่งสะสมอาหารไปด้วยฮะในในแนวทางที่เราทำนี่ฮะคือจะทำประมาณนี้นี่ฮะ ดูเนี่ยอันนี้โหมูยังก็หมอนผมเห็นที่แรกใบโคตรใหญ่เลยดู โอ้โหดูว่า เนี่ย อืม อันนี้แล้วก็จะมีหมอนหลังด้านหลังใช่ป่ะ
ด้านข้างนี่
แล้วด้านด้านข้างนี่แถวนี้ยังเป็นมู
ทั้งสวนมีหกสิบห้าต้น
หกสิบห้าต้นใช่ไหมนี่ดูดูดูมูนี่ฮะ อันนี้โครงสร้างที่ที่แต่งแล้วโครงสร้างก็จะประมาณนี้กิ่งก็ถือว่าทำงานได้นี่ฮะสวย นี่ฮะอ่า โหดูใบออกมานี่สวย ใช้ได้เลย อันนี้ทางดินเราใส่บ่อยไหมตอนนี้
ทางดินต้องใส่ตอนต้นฤดู
อ๋อทางดินใส่ต้นฤดู
เออแล้วก็ตอนนี้ยัง
อ๋อตอนนี้ยังใช่ไหม
แล้วเดี๋ยว ก็ที่คุยกันไว้ก็น่าจะเป็นแปดยี่สี่อีกสักรอบหนึ่งตอน
อ่า
ทำสารไปครบก็เจ็ดวันน่าจะอย่างประมาณนั้น
อ๋อก็จะใส่แต่ว่าทางใบก็จะเริ่มทำพ่นแล้ว
เออก็ต้องทำไปเรื่อยครับ
อืมทำ
เพราะเราทำเองมันไม่ได้มีต้นทุนเลย
ใช่ทำเองเนี่ยดูปุ๊ นี่ฮะ นี่หมอนเอ้ยไม่ใช่หมอนมู <laughs> ดูใบฮะ นี่ฮะชุดนี้จะเป็นหมอนใช่ไหม
อืม
นี่ชุดนี้จะเป็นหมอนที่ว่าอันนี้สตันนิ่งๆอยู่อันนี้ก็แตกผึบเลยเห็นไหม
เออที่อันนี้ออกไง
อ๋อ
โอ้ต้นมันก็ แตกมาไงมี
ใช่มันเริ่มมียอดใหม่แตกแล้วตอนแรกมันแบบ อื่นๆอยู่ <laughs> อ่ะนี่ก็แตกใหม่แล้วนี่ดู นี่ นี่หู แต่ดูมูเนี้ย สุดยอดเลย นี่ที่พ่นไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นคราบแบบมองรู้เลยอันนี้ที่ว่าเป็นตัวน้ำ อ่าสูตรสามเราที่ทำปุ๋ย แล้วก็พ่นนี่ฮะมันจะได้ค่อยเสริมอาหาร โหดูใบนี่ครับ โคนก็ไส้เดือนดีขึ้นใช่ปะ
โอ้โหคือ
แต่ก่อนแลเหมือนไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่อ่ะ
ก็แต่ก่อนมันไม่เยอะเท่านี้
อ๋อตอนตอนนี้เยอะขึ้นเลย
อืม
เนี่ยดูนี่หมอนก็แตก ตอนแรกก็ไม่ค่อยจะแตก <laughs> นี่เราแตกมาก็ออกสวยนะเนี่ยฮะ เนี่ยแตกทุกยอดเลย ใช้แนวทางเราดูแตกอ่อนสวยเลยฮะ
เออ
ใบก็เลยสดใสขึ้นเลยนวลขึ้นนะฮะแต่มันดีขึ้น อันนี้เอ่อเราผสมยาฆ่าแมลงไปด้วยบางครั้งใช่ปะ
ไม่ถ้าถ้าเราทำเราก็จะยาฆ่าแมลงต่างหากตอนที่มันมันแลบเท่านั้นแหละตอนช่วงเราใช้เราจะใช้เฉพาะตรงที่เราต้องใช้ตอนที่มันเริ่มเท่านั้น
อ๋อ ครั้งหนึ่ง อ๋อตอนที่มันเริ่มออกคือดักแมลงไว้ไม่ให้มันกินนี่ฮะ
เออ เออ เออแล้วหลังจากนั้นเราก็หยุดมาเป็น
อ๋อเราก็หยุดแล้วก็ใช้ตัวน้ำฮิวมิกเราอย่างเดียว
ใช่
อ่านี่ฮะก็คือหลักการอยู่ประมาณนี้ไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อก็คือใช้เฉพาะที่ว่ามันออกเริ่มออกแดงๆแล้วว่าเฮ้ย
เออ หรือมันเริ่มระบาดเราก็ใช้
เออมันเริ่มระบาดแล้วก็
หรือถ้าไม่ระบาดเราอย่าไปใช้
ใช่ฮะนี่ฮะอันนี้ก็คือ พออย่างเงี้ยเราไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่ามันมันผ่านจุดไปแล้วเนี่ย
เออใบมันเป็นอย่างนี้แล้ว
เออใช่นี่ตอนนี้มันก็แตก เริ่มแตกยอดแตกอะไรออกมาแล้วเนี่ยสภาพ เนี่ยเกือบทุกต้นเลย
เอาตอนนี้ตอนนี้ต้องบอกก่อนมันเสียไปรอบนึง
อ๋อตอนนี้ใบมันเสียไปชุดหนึ่ง
เออเสียไปจุดหนึ่งตอนที่มันมันมาก่อนเขาเรา <laughs> ก็ไปก่อนเขา
อ๋อ
ว่าทั้งสวนมันไม่พร้อมกันตอนนั้น
อ๋อนี่ตอนนี้แต่ตอนนี้โหดูนะ แตกแบบดีเลยนี่ฮะ อ่า อันนี้อันนี้สวนข้างๆนะแล้วก็ใช้ระบบเคมี อันนี้สวนเราก็ใช้ระบบธาตุอาหารครบปุ๋ยทำเองฮะโดยแร่ภูเขาไฟอเมทิสนี่ฮะ ดูใบก็นวลสวยนี่ฮะดูแตกมาอย่างนี้เลยฮะ โหทุกยอดเลยนี่ดู อันนี้ก็ใบสองเหมือนกันนะ
อืมเบรกไปแล้ว
เบรกไปแล้วใช่ไหมเบรกให้มันอั้นๆหน่อย <laughs> นะฮะดูโหไหล สวยเลยฮะ จากเดิมที่ว่าไม่ค่อยจะไปไหนมาไหน
อืม
โหแล้วต้องไปดูตัว อะไรนะทองลิงจงหูใบโคตรใหญ่เลย สวยมากเลย อันนี้มันก็ป่วยอยู่ใช่ป่ะตอนนั้นตอนนั้น
เออเราต้องเปลี่ยนมาใช้อย่างนี้
อืมเนี่ยตอนนี้ก็โอเคแล้ว ค่อยๆสะสมอาหารแล้วก็ใบก็ค่อยๆดำขึ้นนวลขึ้น
ก็พยายามจะเอาปลูกใหม่หลายรอบแล้วแต่ก็เราทำแล้วมันได้มันดีขึ้นมา
อ๋อในระบบนี้แล้วมันดีขึ้น
ใช่ก็
จากตอนแรกที่ว่าโอ้สภาพไม่ไหว
มันพอแตกใบอ่อนปุ๊บแล้วมัน มันหน่อยอ่ะนะพูดคำนี้ดีกว่า
<laughs> อ๋อ แต่ใบอ่อนแล้วมันหงอยนะฮะเนี่ยดูโอ้ ใบ โคตรอลังการเลยใช้ได้เลย นี่มูซันคิงนะใบมูซันคิงเดี๋ยวพาไปดู ไอ้ที่เราทำตรงนู้นแล้วฮะว่ามันมีอะไรบ้างฮะเดี๋ยวให้โอพาไปดู ว่าเราทำจริงไหมในระบบของเราเนี่ยมันลดต้นทุน ได้แค่ไหนก็ อันนี้บอกไม่ได้ว่าแค่ไหนมันต้องทำกันเองนะแล้วก็ลองดูศึกษาดูเพราะว่า เราก็ใช้เยอะนะต่อถังที่เรา พ่นน่ะ แต่ว่าเราทุกอย่างเราทำได้เองไงมันไม่ต้องมาเปลืองอะไรมากนี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ฮะ
ฝรั่งสุดอ่ะ
อ่า อันนี้เป็นพืชผักสวนครัวนี่ฮะก็ ที่ทำแล้วก็มานี่เอามาลดอ่ะ
เอามาลดเออเปลี่ยนพ่นถัง
อ่านี่ฮะ นี่ถั่วถั่วพูอันนี้เอ่อบวบ แล้วก็จะมีมะระอันนี้เป็นแปลง ที่ทำแบบ
ในบ้าน
กินในบ้านแต่ คาที่อะไรแผงเดียวแต่ว่าปลูกหลากหลายสายพันธุ์เลย อ่าแล้วก็แมลงมันก็ไม่รู้จะเลือกกินอะไรมันก็เลยกินน้อยลง <laughs> เพราะมันเยอะ <laughs> เดี๋ยวลองปลูกแตงฟ้าถั่วยาวอีกก็เดี๋ยวมาถ่ายเก็บให้ดูฮะ อ่าว่าจะเป็นแบบไหนแต่เขาบอกเก็บถั่วพูไว้นี่หลายโลแล้วอ่ะ
หลายโลแล้ว
ใช่ปะ นี่อ่ะดู อ่ะแล้วอันนี้เป็นหลังบ้านที่ทำนะตัวนี้เป็นอะไรนะ
น้ำที่อีกเราที่เราทำ
อ๋อนี่ฮะ
ประมาณแปดถังเวียนอ่ะ
แปดถังเวียนอันนี้ก็คือมีอะไรบ้างที่เราทำเนี่ย มันใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
ก็มีขี้วัว
อ่าขี้วัวกระสอบ
กระสอบ เออแล้วก็มีแร่ภูเขาไฟอเมทิสเรา
อืม อ๋อ
กิโลนึง
อันนี้กิโลนึงอ่า
แล้วก็น้ำอะมิโนของเรา
น่าน้ำอะมิโนที่เราทำเองก็น้ำอะมิโนปลาหมักอะไรพวกเนี้ย
เออ ก็ประมาณหนึ่งกิโล
อ่าประมาณหนึ่งโลหนึ่งลิตรอ่า
เออเออไม่ใช่หนึ่งลิตรเออหนึ่งลิตร
เออหนึ่งลิตร นี่ฮะ แล้วหมักกี่วันอ่ะ
ก็ประมาณก็เจ็ดวัน
เจ็ดวันแต่
เราควรเจ็ดวันขึ้นไป
ถ้าเราหมักอย่างนี้ประมาณสักสองสามวันก็ขึ้นฟองใช่ปะ
อืมอันนี้สองสามวันครับ
อ่าแล้วเอ้ยจะมียูเรีย
อ่ายูเรียใช่
อ่ายูเรียโลนึงใส่เข้าไปเพื่อที่กระตุ้นให้จุลินทรีย์มันขยายตัว
น้ำมันดำเร็วมากเลย
อ่าน้ำดำใช้ได้เลยอันนี้เราใช้ยี่สิบลิตรนะต่อน้ำ สองร้อยลิตรนะที่เราใช้
ใช่
อ่านี่ฮะ เนี่ยทุกถังโอ้โหกลิ่นแอมโมเนียโคตรแรง <laughs> เปิดหมดนี่ นี่ฮะดูว่า เนี่ยที่เราใช้ตลอดในสวนใช่ไหม
มัน ใช่ใช่
อ่าแล้วก็มีสลับเฉพาะยาฆ่าแมลงเฉพาะตอนที่ระบาด
อ่าใช่แล้วก็ตอนที่มัน
ใช่ไหมไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อ
มันแตกใบใหม่
อ่าตอนที่แตกใบใหม่ก็คือเดือนอาจจะไม่ได้ใช้บางทีสองเดือนใช่ไหม
ก็ใช้ตอนแตกไง
อ่าตอนแตก
พอมัน
ถ้ารอบใบมันสองเดือนก็ครั้งหนึ่ง
พอมันเป็น มันเป็นมันเริ่มจะกลางแล้วเราก็ไม่ได้ใช้แล้ว
อ๋อ
อาจจะสองสองครั้งนั่นคือถ้ามันถ้ามันเริ่มระบาดใช่ไหมเราก็ใช้
เออ
ครั้งแรกแล้วก็เว้นไปสักสามหรือห้าวันแล้วก็ฉีดที
อ๋อแค่นั้นแล้วก็หยุดละไม่ได้ใช้ละแล้วก็มาตัวนี้พ่นอย่างเดียว
อืม ใช่
บวกก็ตัวสูตรสามที่เราคิดค้นขึ้นเองแล้วก็ทำ
ใช่
ขึ้นมาอ่าแล้วก็จะมีอันนี้เครื่องผสมปุ๋ย
อ่าเป็น
เป็นสูตรสูตรแห้ง
แห้งแห้ง
อ่าสูตรแห้งเราก็อย่างที่ว่าคือขี้วัวผสม
ใช่ก็เหมือนกันที่วัวยูเรีย
แล้วก็ปุ๋ยสูตร อืม
แล้วก็ปุ๋ยสูตรใช่ถ้าเกิดเราทำสูตรสาม
อ๋อทำสูตรสามก็มีปุ๋ยสูตรใส่เข้าไปก็คือมีก็คือตัว
เออ แล้วก็แร่ภูเขาไฟ
อ่านั่นเอง
แล้วก็อะมิโนเรา
อ่านั่นเองฮะ
อ่า แล้วก็หมัก
หมักเจ็ดวันก็ใช้ได้เลยหมักปิดระบบปิดไว้เจ็ดวันนี่ฮะ
เจ็ดวันก็ใช้ได้
อ่าก็จะได้ทุเรียนที่ออกมาตาม สภาพที่ให้ให้ให้เห็นนะฮะ
อันนี้ใส่ออกคนหลุด
<laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ผลพวงของการเอาพวกที่เราหมักแล้วเนี่ยอย่างขี้วัวเนี่ยเอามาใส่ใช่ไหมแล้วก็น้ำมั่งอ่าใช้ได้หมดเนี่ยมันใช้ได้ทุกพืชฮะ
เออผักสวนครัวก็ใช้ได้
ผักสวนครัวก็ได้กล้วยก็ได้ดูนี่โหยาวขนาดนี้เลยนี่อันนี้ก็ทดลองปลูก
ไปดูฝรั่ง
อ่ามีฝรั่งเลย อ่าฝรั่งก็ใช้ได้เนี่ย ใช้ได้หมดแล้วก็สับปะรดสับปะรดนี่ก็ใส่ใช่ปะ
ไม้ประดับก็ได้
อ๋อนี่ฮะอันนี้เป็นไม้ประดับได้หมดเลยนะทุกทุกอย่าง เพราะมันเป็นธรรมชาติ
นู่น ไปดูฝรั่งตัว
อ่าดูฝรั่งเนี่ย ได้หมดเลยใส่ได้หมดเลยนะฮะ นี่ทุเรียนเล็กก็แตกอย่างเงี้ยฮะอันนี้เป็นทุเรียนเล็กดูไป เนี่ยโคนเราก็จะรกๆหน่อย
เนี่ยเราเราเอาเอากากมาใส่อ่ะ
อ๋ออันนี้เอากากใส่
แล้วดูมันก่อน
นี่ เห็นไหมขี้วัวนี่ฮะ
แล้วมันก็จะแลบ
โอ้โหแล้วดูใบโอ้โหมาอย่างนี้เลยเนี่ย ดูดูทุกยอดเลยนี่นี่ค่อยๆแตกแล้วก็ไปของมันเรื่อยๆพอมันหมดชุดนี้มันแก่มันก็แตกใหม่อีก
อืม
เนี่ยก็เป็นแนวทางที่เราทำฮะอันนี้ก็เป็น ฝรั่งที่ที่ทำก็ได้นี่ฮะโอ้ออกมาอย่างนี้เลยแล้วไม่ห่อแมลงไม่กินอ่ะ
ยังยังไม่ห่อต้องห่อแล้วเหรอ
อ๋อ เออห่อแล้วเนี่ยมันเกินใบห่อแล้วแต่ห่อได้นะ
ไอ้ฝรั่งไส้สีชมพูไง
เออ ห่อใส่ไส้เหี่ยงฟูแล้วตัดนี่เลยตัดปุ๊บแล้วก็ห่อเลย ถุงห่อไว้กัน ไอตัวแมลงมันกิน
ใบมันเข้มเห็นไหมใบมันไม่จืด
นี่ อ๋อใบมันแบบเขียวอ่ะเนาะ
เออเขียว
เออมันได้ธาตุอาหารที่ดีแล้วดูผิวนวลดีนะ
เออ
ใช้ได้เลยอ่า เนี่ยอันนี้ก็เป็นทุเรียนเล็กที่ซ่อมที่มันตาย แล้วก็ซ่อมแล้วก็ แตกหมดแล้วนี่ฮะ นี่ ให้ดูอันนี้ก็อันนี้ก็ซ่อมใช่ปะ
อืมก็ใช่ตอนนี้ซ่อม
อ๋อ
นี่มันเข้าใบแก่แล้วไง
อ๋อนี่ฮะ
แล้วอย่างว่าต้นนี้มันมันป่วยแล้ว มันก็ป่วย ซึ่งก่อนมันก็ป่วยไง
อ๋อแต่มันก็แตกเนี่ยมีแตกยอดแล้วเดินเดินหมดแล้ว
เออมันนี่มันไม่ไม่ขึ้นแล้ว
เออเนี่ยมาแตกหมดแล้วเนี่ยดู
ไม่ขึ้นแล้ว
นี่สวยแล้วโอ้โห ดูทุกต้นเลยเนี่ยแตกหมดเลยแล้วขี้วัวใส่อย่างนี้นะฮะ นี่ดูดูแตกหูอย่างนี้ หืมใบห้อยแล้วดูนี่ใส่แบบกระจายกระจายอย่างนี้ได้เลย
อ่าอันนี้ก้นถัง
อ่านี่ก้นถังที่เราหมักคิวมิกแล้วฮะแล้วก็เอากากมาใส่เขาก็ได้อานิสงส์ดูยอดดูใบโหดู
อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างที่มันเน่าคอดินนะถ้าเรากับแม่ให้ตัดขึ้นต้น
อ่ะ อ๋ออันนี้เน่าคอดินแล้วตัดครึ่งต้นแล้วก็เลี้ยง
มันก็ซึมมาเรื่อยนะมันก็ซึมมาเรื่อยจนมันเนี่ยมาใช้สูตรนี้แล้วมันก็แตก
อ๋อ เนี่ยมาใช้สูตรปุ๋ยทำเองที่เราค่อยๆปรับสูตรเอา
ไม่งั้นก็นิ่งๆอึนๆ
เหรอ
ใช่
อืมนี่ฮะตอนนี้เลี้ยงเป็นต้นใหม่ได้เลยนี่ค่อยๆมาแล้ว ใช้เวลาเหมือนกันมันคือมันต้องใช้เวลานะเพราะระบบมันระบบ
อ่าใช่มัน
มันเสียอยู่แล้วเนี่ยเราเหมือน reset ใหม่อะ เรามาใช้อันนี้เป็นเอ่ออะไรวะเดี๋ยว
ตรงนี้
พวงมณีโหดูแตกใบ นี่ห้อยเลย อืม อันนี้ก็เป็นหมอนที่ตัดครึ่งต้นเหมือนกัน
อันนี้ตอนนี้ล้มลม
พอมันล้มล้มแล้วเลยยกขึ้นมาใหม่ ตัดแล้วยกขึ้นมาใหม่นี่ฮะพอรากโอ้มีซีกเดียวใช่ปะ โอ้แล้วดูนี่มันแตกออกมาแล้วห้อยเลยนี่ฮะรัดแล้วทีนี้ก็เลี้ยงเป็นต้นใหม่แค่นั้นเองนะ
เออมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
อ่าใช่ไม่ต้องเสียเวลามาปลูกใหม่
ที่แม่ให้แซม
<laughs> แต่ว่าปลูกปลูกแซมไปแล้วแต่ปลูกแซมนี้ก็แตกยอดหมดแล้ว
ก็ที่คิดว่าไม่รอดไงคิดว่าจะอึน
เนี่ย อืม อ๋อหูดูมันแตกดิหูย
แล้วเรามาใช้สูตรนี้เราไง
เออดู
เนี่ยเราก็
สูตรปุ๋ยทำเองนี่ขี้วัว
ใส่ เออก้นถัง
อ๋อคนถังมาใส่เหมือนกันหมดเลยเต็มเลยฮะหลาย แล้วดูนี่หูอันนี้เป็นทองนินจงนี่ครับ โอ้ดูทองเอ่อเอกลักษณ์ของเขานี่ใบเขาจะเหมือนขาดธาตุอาหาร แต่จริงๆมันไม่ได้ขาดนะมันเป็นจุดๆเนี่ยดูทองนินจงเนี่ยโอ้โห ดูใบ สวยมากเลยเนี่ย อ่า นี่ดูแต่ละใบ เนี่ยใบจะเป็นจุดๆอันนี้คือทองนินจงนะ โอ้ใช้ได้เลย ก็ไงก็ฝากโอ ถ้าเพื่อนสนใจในระบบนี้ ลองนะลองเข้ามาศึกษาดูนะเราก็มีกลุ่มมีอะไรแล้วก็ในช่องของผมเนี่ยฮะก็มีสอนทำสอนอะไรอยู่ติดขัดตรงไหนก็ค่อยๆโทรมาปรึกษากันเพราะว่า
อืม
เราคุยกันนี่ก็หลายปีนะสองปีนะเรามามาจับตรงเนี้ย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มาจะมาดูเรื่องเพราะโอจะทำช่วงติดดอกได้ดีไม่ร่วงของผมยังร่วงเพราะว่าไม่ได้เติมตัว แคลเซียมโบรอนใช่ไหมอ่าแต่
ใช่ เราประยุกต์ได้
อ่าประยุกต์ได้นะ
เรารู้ช่วง
อ๋อเราช่วงเราก็มาทำเอาเนี่ยเดี๋ยว
ใช่
เรามาดูเพราะเนี่ยแต่ละสวนที่เราเราทำกันจริงๆเนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้คือเราเราเรานิ่งเราจะอยู่ในระบบนี้ตลอด
อย่า
ไม่ไม่ได้เฟไปเฟมา
อย่าเราไปเทียบกับเคมีนะ
เออใช่อย่าเอาไปเที่ยวเคมีนะของเราก็ของเรามันจะเนี่ยคือได้ธาตุอาหารที่ครบเป็นแนว
กลางกลางกลางๆ
อ่าเป็นแนวปุ๋ยทำเองแล้วได้ธาตุอาหารที่ครบแล้วก็เป็นแนวทางที่เราค่อยๆปรับกันนะเรามีอะไรเราแลกคุยกันว่าทำแบบไหนอ่าปรับตัวปุ๋ยตัวสูตรแล้วก็จนมันเริ่มนิ่งในสามสูตรเนี้ย
ใส่กลาง อ่า
ก็คือฮิวมิกแล้วก็สูตรสองแล้วก็ตัวสูตรสามสูตรน้ำที่เราหมักขึ้นมาเองเนี่ยฮะจนมันมานิ่งตรงนี้แล้วแล้วแค่ เราปรับแร่ธาตุตามช่วงอายุวัยของต้นไม้นะช่วงทำใบปรับสูตรปุ๋ยอีกอย่าง
อ่า
ช่วงจะเอาดอกแล้วก็มาปรับตัวกลางตัวท้ายว่าไปอ่าแล้วเดี๋ยว
เออ มันมีหลายรุ่นไงเห็นไหม
อ่า
มันมีรุ่นที่ซึมต้นเล็กปลูกแซมมีต้นที่ให้ผลผลิตแล้วมีต้นใหญ่ที่ไม่ให้ผลผลิตก็มี
อ่า นั่นแหละคือครูของเราที่เราเรียนรู้ใช่ไหม
อ่าโอเค เออ
อ่าเรามาดูต้นเล็กแบบนี้เราทำแบบนี้มันดีแล้วต้นใหญ่เริ่มที่อ่าจะตอบรับแล้วก็ต้นที่มันมีลูกแล้วเนี่ยเราก็มาเรียนรู้ปรับตามตามอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยฮะเนี่ยคือครูของเราแล้วเราก็มาเรียนรู้ปรับกันแล้วสุดท้าย มันจบที่สูตรปุ๋ยทำเองด้วยแร่ภูเขาไฟเป็นที่ของเราตรงนั้นในกลุ่มของเราที่ค่อยๆทำกันค่อยๆเติบโตกันนะฮะ ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะอันนี้ก็เป็นคลิปที่ ที่ที่ทำกับเพื่อนแล้วก็เนี่ยออกมาในในรูปแบบที่ คิดว่าเราพอใจในระดับหนึ่งแล้วฮะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ